สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ พบกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับกับพิชิตเล่าเรื่องบ้านเฮา นะครับ ช่องที่จะมาพูดคุยกันเรื่อง ตอนนี้อยู่ในช่วงของเรื่องการเมืองนะครับ มีประเด็นที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ ประเด็นใหญ่ที่ทุกคนจับตานั่นก็คือประเด็นที่สหรัฐนะครับ โดยผู้แทนการค้านั้น แจ้งกระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทยนะครับ ระงับการเจรจาภาษีการค้านะครับ หรือที่เราเรียกว่า ภาษีทรัมป์นะฮะนั่นแหละนะฮะที่เจรจากันมาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้ว นะครับระงับการเจรจาภาษีนำเข้า นะฮะจากประเทศไทย ประเด็นที่ก่อนที่จะมาถึงการระงับ วันนี้นะครับ มันมีประเด็นที่ ก็คือทหารของเรานะครับทหารของเราเนี่ยไปเหยียบทุ่นระเบิดนะครับอยู่ที่ศรีสะเกษ ที่อำเภอกันทรลักษณ์นะครับห้วยตาแหลวใช่ไหมฮะ แล้วทำให้ทหารของเราเนี่ยสูญเสียขานะครับทุ่นระเบิดตัวนี้ก็อย่างที่ทราบกันดี นะครับมันก็มีประเด็นเรื่อง สื่อมาเลเซียนะครับไปลงว่าทุ่นระเบิดที่พบเนี่ยไม่ใช่ทุ่นใหม่ นะครับก่อนที่จะมามีการแก้ข่าวภายหลังว่าทุ่นระเบิดที่พบเนี่ยเป็นทุ่นใหม่ นะครับโดยคณะ AOT ใช่ไหมฮะเป็นที่เป็น ตัวแทนนะครับของมาเลด้วยที่เป็นผู้นำคณะใช่ไหมครับก็มาตรวจสอบ ก็ตรวจสอบกันทั้งสองฝั่งนะครับทั้งกัมพูชาด้วยแล้วก็ไทยด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีการแก้ข่าวออกมาว่าทุ่นระเบิดที่พบนั้นเป็นทุ่นใหม่ ซึ่ง เรื่องทุ่นระเบิดของกัมพูชาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเขาเองเป็นคนวางทุ่นระเบิดเยอะมากนะครับเยอะทั้งก่อนที่จะมีการปะทะกันนะครับอย่างที่เราทราบว่าเขามีรายได้ส่วนหนึ่งมาจากการเก็บกู้ทุ่นระเบิด โดยองค์กรโดยญี่ปุ่นนะครับหลักๆก็จะมีญี่ปุ่นให้การสนับสนุนคือให้งบประมาณให้ทุน นะครับใน การมาเก็บกู้ทุ่นระเบิดเหล่านี้ นะครับจนปัจจุบันมันมีเรื่องทะเลาะกับไทยนะครับปะทะกันตามแนวชายแดน เขมรก็ใช้ BA คือ ตัวทุ่นระเบิดเนี่ยนะฮะตัวทุ่นระเบิดนี้วางแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราก็ได้รับความ เขาเรียกว่าได้รับบาดเจ็บสูญเสียขากันไป7รายนะครับเยอะมาก แล้วหลังจากนั้นผู้นำของเราก็ คือพูดง่ายๆว่าทุกๆคนเนี่ยมันคือ ไม่พอใจในส่วนของฝั่งไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายความมั่นคงนะครับทหารนะครับก็รู้สึกว่าเรื่องนี้รับไม่ได้เพราะว่า ไปลงนามปฏิญญาสันติภาพที่มาเลเซียมาแล้วทำไมถึงยังวางทุ่นระเบิดใหม่นี่คือสิ่งที่กัมพูชาจะต้องรับผิดชอบ นะครับมันปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันมีหลักฐานชัดเจน นะครับ ทุ่นระเบิดตัวนี้ว่ากัมพูชาเป็นคนใช้ตั้งแต่ปะทะกับเราก็จะเห็นอยู่ตลอดนะครับ ตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วเราก็เห็นเยอะมากนะครับรัฐบาลนี้ก็เห็นเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ รัฐบาลกัมพูชาจะต้องรับผิดชอบอย่างเลี่ยงไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะรับผิดชอบในรูปแบบไหนก็คงเป็นหน้าที่ของรัฐบาลไทย แต่หลังจากนั้นมันมีประเด็นนะครับ มันมีประเด็นว่า นายก นะครับนายกอนุทินนะครับไปพูดเกี่ยวกับประเด็นของ สหรัฐอเมริกา โดยพูดเรื่องภาษี คือพูดง่ายๆว่านายกนี่บอกว่า ไม่คุยนะครับทั้งกับประธานอาเซียนอันวาอิบราอัมรา นะครับแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์ จะไม่คุยนะครับและที่สำคัญมากๆการสื่อสารเรื่องของสันติภาพคือ จบแล้วสำหรับสันติภาพคือจะไม่มีคำว่าสันติภาพอีกแล้วระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชา นะครับก็คือพูดแล้วก็ เราจะขอทำตามแนวทางของเราเองนะครับและประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับทุกคนประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงที่ นายกอนุทินเนี่ยพูดว่า ไม่แคร์ภาษีทรัมป์ไม่สนใจภาษีทรัมป์ นะครับคำว่าภาษีทรัมป์เนี่ยนะครับมันก็คือการค้าขายกับสหรัฐอเมริกา นะครับมันคือการค้าขายกับสหรัฐอเมริกา ประเทศที่ ค้าขายกัน2ล้านล้าน นะครับมูลค่าการค้าระหว่างสหรัฐและไทย นะครับแล้วก็ไทยได้ดุลการค้า 1.2 ล้านล้านนะครับ นี่คือข้อมูลบางช่วงบางส่วนนะครับคือได้ดุลการค้านะครับนี่คือเรื่องของการค้านะครับนี่คือเรื่องของการค้าแต่สิ่งที่นายกพูดนั้นคือ ไม่แคร์ภาษีทรัมป์ ก็คือไม่แคร์การค้าขายไม่ได้ค้าขายไม่ได้ก็ไปขายให้ที่ประเทศอื่น ขายกับให้สหรัฐอเมริกาไม่ได้ก็ไปขายที่ประเทศอื่น นะฮะนี่คือก่อนหลังจากนั้นมาก็มีหลายฝ่ายนะครับออกมาท้วงติง นะครับว่าทำไมจะต้องไปพูดแบบนั้น นะครับมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไป พูดแบบนั้นโดยเฉพาะเบอร์หนึ่งฝ่ายบริหารนั่นคือนายกรัฐมนตรีคำพูดของนายกมันศักดิ์สิทธิ์ก็มีหลายฝ่ายทักท้วงติง นะครับว่าท่านนายกไม่ควรพูดอย่างนั้น ส่วนการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาก็ว่าไป นะครับไม่มีประเด็นอะไรที่ใครจะไปคัดค้านเพราะว่ากัมพูชานั้นคือประเทศที่ คิดว่าเราจะต้องมีประเด็นกับเขาเพื่อให้แก้ไขปัญหามันเยอะมากทั้งเรื่องเขตแดน call center scammer นะครับ เนี่ยสำคัญทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะ call center scammer ที่ หลอกลวงคนไทยปีละหลายหมื่นล้านบาท นะครับโดยมีฐานอยู่ในกัมพูชาทีนี้ พอพูดแบบนี้นะครับ เมื่อท่านนายกพูดหลายฝ่ายออกมาตำหนิติติง เราก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็ท่านนายกก็เดินทางไปที่จีนใช่ไหมครับเดินทางไปจีนจริงๆจริงๆการเดินคือจีนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ย เป็นคู่แข่งทางการค้าเป็นทั้งเพื่อนและเป็นทั้งคู่แข่ง ล่าสุดเขาก็เพิ่ง ตกลงกัน นะครับเป็นเขาเรียกว่าข้อตกลงทางการค้าเขาส่ง แร่หายาก นะครับจีนก็จะส่งออกแร่หายากไปสหรัฐอเมริกาเพราะเขาเจรจาตกลงกันคิดดูว่าเขาให้ความสำคัญกันทั้งที่เขาโจมตีกันเขา ฟาดฟันกันเพื่อที่จะแย่งกันเป็นที่หนึ่งของโลก นะครับสหรัฐอเมริกาเป็นที่หนึ่งก็พยายามที่จะกดจีนไม่ให้ขึ้นมามีอำนาจเทียบเท่า ปัจจุบันจีนไปทุกที่ทั่วโลก ไม่ได้ต่างกับสหรัฐอเมริกา สำหรับ เขาเรียกว่าอำนาจของจีนนะครับพญามังกรกับพญาอินทรีเขาฟาดฟันกัน เขาก็ยังเจรจากัน เขาก็ยังให้ความสำคัญกัน กลับมาที่เราผู้นำเราไปที่จีนนะฮะก็จะเป็นนโยบายทางการต่างประเทศ แต่ช่วงนี้ถ้าทุกท่านติดตามนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของการเมืองโลกใช่ไหมฮะ ไทยกัมพูชานะครับ โดยเฉพาะกัมพูชาเองก็เป็นเหมือน สนามประลองนะครับ สนามประลองยุทธของมหาอำนาจนะครับ ระหว่างจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกา แต่ประเด็นมันไม่ได้มีแค่การสู้กันทางการค้าสู้กันทางอำนาจทางการเมือง กัมพูชามีประเด็นเรื่อง call center scammer ที่ ทำให้สหรัฐอเมริกาเสียหายหลายแสนล้าน US ดอลลาร์ทำให้จีนเสียหายเป็นมูลค่ามหาศาล นี่คือปัญหาเดียวกันที่จีนและสหรัฐอเมริกา เจอปัญหาเดียวกันนั่นก็คือ call center scammer ที่มีฐานอยู่ที่ กัมพูชา นี่คือปัญหาที่เขามีร่วมกัน จีนเขาก็ปราบ สหรัฐอเมริกา ก็ปราบเหมือนกัน แบ็คลิสต์ยึดทรัพย์ อายัดทรัพย์เครือข่ายของ ผู้นำกัมพูชาของฮุนเซนฮุนมาเนต แต่ปัญหานี้มันคือปัญหาโลกมันเป็นปัญหาใหญ่ที่เขาจำเป็นจะต้องปราบ เพราะว่าจีนเองก็ได้รับความเสียหาย ประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเหมือนกันว่าทำไมไม่แก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นแก๊ง 14K หรือใครก็ตามก็แล้วแต่ นะครับ แล้วก็ล่าสุดนี้ไทยก็เพิ่งส่งเจ้าพ่อ call center scammer กลับจีนไปรับโทษที่จีน ส่งผู้ร้ายข้ามแดน นี่คือปัญหาที่เขาหนีจากกันไม่ได้ เขาก็ต้องเจรจากัน ใช่ไหมครับ นี่คือเรื่องเป็นทั้งเรื่องการเมืองหลายสิ่ง สหรัฐอเมริกาเพิ่งยกเลิกการระงับการขายอาวุธ กับกัมพูชาไป ส่วนจีนเขาก็support เรื่อง อาวุธให้กับกัมพูชาอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเมืองของประเทศกัมพูชาคือสนามประลองยุทธของมหาอำนาจ เราในฐานะประเทศ ที่ พูดง่ายๆว่าที่ผ่านมา balance relationship balance ความสัมพันธ์ นะครับ ไม่ได้เท ไม่ได้ทิ้ง นะครับ เราคือผู้นำของเราในยุคอดีต ไม่ได้เทไม่ได้ทิ้ง นะครับ ก็พยายามที่จะใช้การทูตนะครับประสานประโยชน์ แม้กระทั่งรัฐบาลที่แล้วนะครับ แก้ปัญหา กัมพูชาก็ใช้ ต่างประเทศด้วยนะครับ มาเป็นแรงหนุนเรา นะครับ ใช้รายงานการ report การแบ็กลิสต์ใช้การรายงานของสหประชาชาติ ใช้รายงานของกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกา จีนเอง นะครับ กับเราก็ร่วมกันปราบ call center scammer ที่พม่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เราเองในฐานะที่ไม่ได้เป็นประเทศมหาอำนาจ เราก็ต้องผูกมิตรกับทุกคน ถูกไหมฮะ แล้ว ทีนี้ประเด็นมันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเมื่อวันนี้นะครับ ผู้แทนการค้า บอกระงับการเจรจาภาษีนำเข้า แล้วเราจะทำอย่างไร สิ่งหนึ่งสิ่งแรกที่ผมอยากจะชวนวิเคราะห์ก็คือ ปัญหาเกิดจากการสื่อสารของผู้นำนะครับ ปัญหานี้เกิดจากคำพูดของผู้นำ แบบเต็มๆเลย นะครับที่ทำให้เกิดปัญหาที่บอกว่า ยกเลิกปฏิญญาสันติภาพจะไม่เอาแล้ว คือจบแล้วสำหรับสันติภาพผมว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ควรที่จะออกจากปากผู้นำไม่ว่าผู้นำจะมีแนวคิดอย่างไร นะครับการพูดเพื่อต้องการ กระแสนิยมให้กับตัวเองกระแสชาตินิยมให้กับตัวเอง มันจะส่งผลเสียต่อส่วนรวม เรา เหมือนที่ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทุกๆรัฐบาลไม่มีใคร ยอมใคร ถึงเกิดการเจรจาแล้วก็ balance อำนาจ balance ให้มันลงตัวให้เราไม่ต้องเจ็บตัวแล้วก็เสียหายน้อยที่สุดในฐานะที่เราเป็นประเทศเล็กเราไม่ใช่มหาอำนาจเราทำได้ แต่ผู้นำของเราจะต้องไม่ไปพูดอะไรที่ มันส่งผลเสียหายต่อการเจรจา อันนี้คือคุณล้มปฏิญญาสันติภาพที่คุณไปลงนามต่อหน้าทรัมป์ต่อหน้าอันวาประธานอาเซียน ก็ผู้นำคนปัจจุบัน แล้วพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น คุณก็ต้องประณามกัมพูชา คุณก็ยิ่งจะต้องฟ้องโลก ใช่ไหมครับ รัฐบาลที่แล้วเขาก็ทำให้เห็นผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆก็มีบางจุดที่ แม้นักวิชาการบางคนบางท่านไม่ได้เห็นกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยก็ยังชื่นชมนะครับว่า ก็ต้องฟ้องโลกก็ต้องเก็บรายละเอียดเก็บหลักฐานฟ้องโลก ในส่วนของ ฝ่ายความมั่นคงคุณจะ sanction คุณจะบด บี้คุณจะกดดันยังไงก็จัดการถูกไหมครับแต่ในส่วนของผู้นำคุณต้องดูแล balance นโยบาย ระดับโลกด้วยนะครับและการที่คุณไปพูดอย่างนั้นสุดท้ายเกิดเป็นสุดท้ายมีการระงับการเจรจาภาษีนำเข้าขึ้นมาความเสียหายเกิดขึ้นแล้วจะปฏิเสธความรับผิดชอบอย่างไร จะอ้างว่ารักชาติอย่างเดียว มันได้หรือไม่เราก็ต้องมาวิเคราะห์กันว่าการที่ผู้นำเราไปพูดอย่างนั้นมันส่งผลเสียผลดียังไงอาจจะได้ใจคนบางกลุ่มบางท่านที่บอกว่าจะไปสนใจอะไรอเมริกาช่างเขาไม่ต้องไปสนใจ สำหรับประเทศที่เรามีการค้าขายกัน2ล้านล้าน เราได้ดุลการค้า 1.2 ล้านล้านอย่างเงี้ยบางคนบอกไม่ต้องไปสนใจ ไม่สนใจไม่ได้ นะครับคุณคือไม่สนใจไม่ได้ต้องสนใจแต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ประเด็นมันอยู่ที่แล้วคำพูดของผู้นำจำเป็นขนาดไหนที่ต้องไปพูดให้เรื่องการค้ามีปัญหา ทำไมไม่ดึงเอาโลกมาฟ้องว่ากัมพูชาละเมิดปฏิญญาสันติภาพ เราจะต้องมีมาตรการแบบนี้แบบนี้ ไม่ใช่ว่าไปบอกว่าไม่สนใจภาษีทำขายไม่ได้ก็ไม่ต้องขายไปขายที่อื่นนี่คือมันคนละประเด็นนะครับทุกคนต้องพากันวิเคราะห์นะครับผมพูดอะไรผิดทุกคนก็แย้งนะครับเราพูดคุยกันได้เราต้องแยกประเด็นก่อน นะครับว่าประเด็นคำพูดของท่านนายกเนี่ย นะครับกับประเด็นการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยนะฮะ คือคำพูดของท่านนายกเนี่ยมันส่งผลเสียต่อการเจรจาการค้า ไทยสหรัฐอเมริกานี่คือประเด็นที่มันเกิดขึ้นมาที่เป็นปัญหาใหญ่นะวันนี้เลยนะครับส่วนประเด็นเรากับกัมพูชาเราก็ต้องไปจัดการ นะครับผมถึงบอกว่า ตั้งแต่ไปลงนามปฏิญญาสันติภาพมาสิ่งที่เรายังไม่ได้เลยคือพื้นที่ ภาคตะวันออก ที่เขมรลุกล้ำพื้นที่ประเทศไทยอยู่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้ว บ่อนท่าเส้น และอีกหลายๆจุดก่อนนั้นก็คือ17จุดที่ตราด11 17จุดที่ตราดอย่างเงี้ย นะครับมันหยุดชะงักไปแล้ว นะครับ แต่พออย่างนี้ปัญหาใหญ่มันเกิดขึ้นมานอกเหนือจากปัญหาชายแดนมันยังมีปัญหาการค้ากับสหรัฐอเมริกา มันไม่เกี่ยวกับว่าสนใจไม่สนใจนะครับ ประเด็นคือทำไมจะต้องพูดให้มันมีปัญหาขึ้นมา ทำไมจะต้องพูดให้มันมีประเด็นขึ้นมาแล้วก็ถูกระงับข้อตกลงเพราะว่าเขาใช้เรื่องภาษีบีบเราแล้วตอนนี้นี่คือชัดเจนว่าเขาใช้เรื่องภาษีบีบเราเพราะมีหนังสือถึงกระทรวงการต่างประเทศ นี่คือการบีบที่เปิดเผยที่สุดแล้วที่เห็น กันจะ เพราะผู้นำเราไปบอกว่า จบแล้วสำหรับสันติภาพ ไม่สนใจภาษี เราก็ได้แบบนี้มาคือสุดท้ายนะครับก็สรุปก็คือว่ามันมีความจำเป็นแค่ไหนที่จะต้องไปพูดให้มันเกิดเป็นเรื่องหาปัญหานี้ขึ้นมาทั้งที่ มันไม่ควรจะพูด มันไม่เกี่ยวกับสนใจไม่สนใจง้อไม่ง้อแล้วไปพูดให้มันมีปัญหาทำไม ไม่ดึงเอาอำนาจของมหาอำนาจโลกเนี่ยมากดดันกัมพูชาเข้าไปอีก นี่คือการแสดงกระแสรักชาติเพื่อสร้างความนิยมให้กับตัวเองใช่หรือไม่นี่คือคำถามที่ประชาชน ผมเชื่อว่าประชาชนหลายคนถามผมเองก็สงสัยผมเองก็อยากรู้ว่าไปพูดให้มันมีประเด็นปัญหาขึ้นมาทำไมมันจะกลายเป็นให้เราแก้ปัญหาได้ยากขึ้นแล้วก็ปัจจุบันนี้ระบบเศรษฐกิจบ้านเราก็ มีปัญหา ระบบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลก็มีปัญหา นะครับอย่างที่เราเห็นกันอยู่ ก็มารอดูกันต่อไปว่าหลังจากที่สหรัฐอเมริกาส่งหนังสือนะครับผู้แทนการค้าส่งหนังสือแจ้งระงับการเจรจาภาษีนำเข้า ประเทศไทยจะทำยังไงผู้นำของเราจะรับผิดชอบยังไงเพราะท่านเป็นคนพูด นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็พิมพ์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับคลิปวิดีโอนี้ เจอกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันต่อว่าจะมีประเด็นอะไรบ้างในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ